มาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติไทรทองเนาะ ตอนนี้ผมก็จะมาเที่ยวที่ ทุ่งบัวสวรรค์นะฮะหรือทุ่งดอกกระเจียวที่ อุทยานแห่งชาติไทรทองนั่นเองครับตอนนี้เราก็นั่งรถขึ้นมากับเจ้าหน้าที่นะครับ วิวตอนขึ้นมานี่ก็สวยใช้ได้เลยนะ แนะนำว่านั่งรถมาก็ดีครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วแต่วันนี้เหล่า people เยอะมากเลยฮะ แล้วก็เราก็เดินขึ้นไปเที่ยวชมครับ ตอนนี้ก็เขียวๆเนาะยังไม่รู้ว่าจะสวยงามแค่ไหน อ้าว เริ่มเปิดตัวแล้วฮะ บอกได้เลยฮะว่าสีชมพูตัดเขียวเนี่ย คือมันสวยงามมากจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้โห ให้ภาพบรรยายเลยฮะ บอกได้เลยว่า เป็นอะไรที่สวยงามจริงๆครับ วันนี้เมฆก็เริ่มเยอะนะครับอันนี้ผมก็จะมาสายนิดนึงนะ ก็เก็บบรรยากาศนะครับแล้วก็ได้วิวแบบนี้ ทุ่งบัวสวรรค์แบบนี้โอ้โหบอกได้เลยฮะว่า ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้เลยนะ ปกติก็จะเจอไม่กี่ดอกเองเพราะว่าผมก็จะมาแบบช่วงปลายๆที่เขาแบบ หมดแล้วอ่ะอันนี้ก็เรียกว่ามากำลังช่วงพอดีนะครับ อันนี้ก็ประมาณช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับ เรียกได้ว่าถ้าใครยังไม่มานะก็มาได้นะยังมีเวลาอีกประมาณสักเดือนหนึ่งอะครับ เพราะว่าสิงหาก็น่าจะหมดแล้วแหละ แล้วก็โอ้โหวันนี้คนเยอะมากเลยฮะก็เลยไม่ได้เดินถ่ายไปไหน คือเก็บบรรยากาศอยู่ตรงนี้แหละแต่บอกได้เลยฮะว่าชื่นใจมากๆโหดูดิ สีชมพูแบบโอ้โหตัดเขียว คือสวยอะ แล้วก็วิวตรงบริเวณนี้ก็ เรียกได้ว่าโอ้โหมองมาทางข้างล่างก็จะเป็นวิว นะสวยครับ อ้าว และแล้วเมฆฝนกำลังมาผมไปแล้วครับเจอกันที่หน้าครับสวัสดีครับ